ในปี 65 ที่ผ่านมา เป็นปีที่วิเศษสำหรับนกมากๆค่ะ นกตั้งใจทำ มุ่งมั่น ลงมือทำแบบไม่หยุด จากคนที่เป็นแม่ค้าตลาดนัด เคยไม่มีเงินแบบที่ในบัญชีมี0 บาท และที่ทำให้เรารู้สึกแย่ที่สุดก็คือการที่นกไม่สามารถดูแลลูกได้ 1 ปีที่ผ่านมานกได้ลุยกับแอป Droprich อย่างจริงจังค่ะ ปลดหนี้ได้ให้เงินพ่อแม่หลักแสนได้ สะสมทองได้อีก 100 บาท เยอะที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ ซื้อกระเป๋าที่ตัวเองอยากได้ ได้กินอาหารดีๆ ได้ใช้ครีมที่แพงที่สุดในชีวิต ได้ใช้ชีวิตค่ะ เที่ยวทริปทั้งในและก็ต่างประเทศ และที่นกภาคภูมิใจที่สุดก็คือ นกได้รถปอร์เช่ไทคาน มูลค่าเกือบ 9 ล้านบาท เป็นรถในฝันเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะได้มาครอบครอง ดีใจมากๆ อยากขอบคุณลูกค้าทุกคน อยากขอบคุณคนที่เชื่อมั่นในระบบ Droprich ปีนี้นกขอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ปีนี้นกพร้อมลุยตั้งแต่ต้นปี เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้นกช่วยแบ่งปัน ลุยกันตั้งแต่ต้นปี พิมพ์พร้อมลุยมาได้เลยนะคะ